ยืนนี่เฮ็ดหยังกันอยู่นี่สองสาวเนี่ยเอยอายเฮ็ดหยังอยู่
ปรึกษาเรื่องความรัก
ทำไมอ่ะ
แบบว่าสิริต้องถามหน่อยถ้าสิริมีคนคุยสองคนใช่ไหมแต่ว่าคนหนึ่งสิริคุยมานานแล้วกับอีกคนหนึ่งที่สิริเพิ่งเจอเลยสิสิริรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีมาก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 เกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยเห็นใครดีเท่านี้อะแต่ว่าสิริก็เลือกที่จะทิ้งเขาเพื่อไปคุยกับคนที่เป็นสองเดือนของสิริสิริจะทำยังไงแต่สิริไม่รู้นะว่าสิริเสียใจหรือเปล่าแต่คนที่เป็นสองเดือนของสิริอ่ะก็ไม่ได้กลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะเราแค่แบบว่าบอกว่าขอใช้เวลาอยู่คนเดียวก่อนอะแค่นั้นเองอะสิริเป็นสิริสิริจะทำยังไงต่อไปหลังจากเนี้ยตอนเนี้ยคือเราไม่รู้เลยว่าเราเสียใจ
หืม
ยี่สิบห้าถุงละ
ป้ารถมีหนูมาไง ป้ารถมีหนูมา
โอ้ยี่สิบแปดถุง
ก็เอา จี ที บี มามามาหนูมาไง
พี่ลิกเดี๋ยวพี่ไปขับซีแปดเลย
มาเบบีอ่ะ
แฟนก็เหมือนช้างดาวคุณหมอก็เหมือนรองเท้าส้นสูงถูกไหม
ไม่ใช่หรอ พี่รู้ได้ไง พี่แค่เพิ่งรู้จักกับคุณหมอเองนะ
อืม
คุณหมอเขาไม่ได้อาจจะเป็นรองเท้าส้นสูงก็ได้
เฮ้ย พี่เดี๋ยวดูนี่นายไปดูนี่ไปแบกโชเดอร์ไหม
เขาอาจจะเป็น เขาอาจจะเป็นรองเท้าบูทก็ได้
เดี๋ยวอย่าขยุบอย่าขยุบอย่าขยุบ
ไม่
อย่าขยุบ
ไม่ได้ค่ะถูกนะ
ขยุบทำไมขยุบ
เออ
สวัสดีจ้ะอืมแต่งตัวซะน่ารักเชียวนะจ๊ะ
สวัสดีนะพี่สิริ
อืม
สวัสดีสิเลอ
อ่าไม่ใช่สิละสละ
สิรินะ
เออเออ
สละ
เฮ้ยจะมาเหรอู
สวัสดีสล
เออกำลัง
สละ
อ๋อสลา
พี่มีกล่องซ่อมปะ
ใช่
สวัสดีสลา
ไม่มีดิ
เปล่าอะไรพี่เปล่าอะไรเฮ้ยพี่จะไปทาง
เปล่าสิริ
โอเค
ไหน
สิริ
มึงเอาซีแปดมาก็ได้
คงไม่ได้คุยกันแน่เลยเนี่ยชื่อ ผู้แต่งตัวน่า รักกันจังเลย
I miss you
I miss you too จ้ะ เนี่ยยืนนี่เฮ็ดหยังกันอยู่นี่สองสาวเนี่ยเอยอาย เฮ็ดหยังอยู่
ปรึกษาเรื่องความรัก
ทำไมอ่ะ
แบบว่าสิริต้องถามหน่อยถ้าสิริมีคนคุยสองคนใช่ไหมแต่ว่าคนหนึ่งสิริคุยมานานแล้วกับอีกคนหนึ่งที่สิริเพิ่งเจอเลยสิสิริรู้สึกว่าเขาเป็นคนดีมาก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 เกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยเห็นใครดีเท่านี้อะแต่ว่าสิริก็เลือกที่จะทิ้งเขาเพื่อไปคุยกับคนที่เป็นสองเดือนของสิริสิริจะทำยังไงแต่สิริไม่รู้นะว่าสิริเสียใจหรือเปล่าแต่คนที่เป็นสองเดือนของสิริอ่ะก็ไม่ได้กลับมาคุยกันเหมือนเดิมนะเราแค่แบบว่าบอกว่าขอใช้เวลาอยู่คนเดียวก่อนอะแค่นั้นเองอะสิริเป็นสิริสิริจะทำยังไงต่อไปหลังจากเนี้ยตอนเนี้ยคือเราไม่รู้เลยว่าเราเสียใจเรื่องอะไรกันแน่อะ
ในกรณีนี้น่ะ ยึดความรู้สึกเราเป็นที่ตั้งก่อนดีกว่า ทำอะไรก็ได้ให้เรารู้สึกดี เพราะมันก็บอกไม่ได้ใช่ไหมว่ารู้สึกยังไงฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอย่างที่เราทำพฤติกรรมแบบไปแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราต้องสมควรรู้สึกยังไงแต่เราก็พยายามเข้าใจกับสิ่งที่เราทำแต่เราก็พยายามบอกตัวเองว่าเราจะเข้าใจในสิ่งที่เราทำแต่เราบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบบนี้โอเคไหมโอเคไหมแบบนี้บอกตัวเองว่าไม่เป็นไรไม่เป็นอะไร
ขอตามเขาไปด้วย
ที่สิ่งพูดมาก็ไม่เห็นผลบางทีเราก็อาจจะต้องหาความสุขให้ตัวเองเราจมกับความทุกข์มามากเกินไปแล้วต่อไปนี้เราจะให้เวลากับครอบครัวของเราบ้างเราจะไม่ให้เวลากับคนที่เรารักแล้ว
ใช่
ไอ้พี่คนที่รักเราที่สุดคือพ่อกับแม่เรา
จริงพี่จะมีเวลาพี่จะมีเวลาให้ครอบครัวของพี่มากๆมากๆพี่จะไม่สนใจคนอื่นแล้วต่อไปนี้ความรักไม่จำเป็นสำหรับพี่อีกต่อไปพี่จะมีเวลาให้ป๊ากับมาให้มากขึ้นแล้วพี่จะเลี้ยงน้องด้วยลำแข้งของพี่เอง
ใช่แล้วนะ สองวันถัดไป
ต่อไปนี้
ผู้ชายมาพรึบจริงใช่ไหม
จริง
ไม่จริงโอเคเข้าใจเลยเข้าใจเข้าใจเพราะว่าความรู้สึกคล้ายๆกันเราสัญญาว่าเราจะไม่ยุ่งกับใครสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องมีคนเข้ามาคนมันสวยแหละพูดยากใช่ไหมะ
บอกตัวเองว่าเราต้องเลือกเรื่องเราไม่เป็น
ร้องไม่เป็นไม่เป็นไรเป็นตัวเองก็พอไปล่ะอย่ามาใหม่อย่าเศร้าไปเลยเราโสดสาวแรงสวยพ่อก็รวยพ่อก็โหดไม่ต้องกลัว
จริงเราเป็นเราเป็นถึงลูกของเฉินเหินโนใครๆก็อยากครอบครอง
ใช่พี่เฉินเหินโหนก
ทำไมเราต้องมานั่งเสียใจกับผู้ชายแค่สองคน
ใช่คนอย่างพี่จีหน้าเหินนะอย่าไปกลัวเลย
จริงมันถึงเป็นเฉินเฉินเหินโหนกเลยนะ
ใช่เฉินเหินโหนกแล้วก็สีหน้าเหินไม่ต้องกลัวเลยบอกเลยว่าคำเดียว เป็นตัวเองดีที่สุดแล้วไม่ต้องเศร้าไม่ต้องเศร้าวิแต่ส
เกล
แต่ว่าแฟชั่นเยอะเลยอะแฟชั่นเยอะเลยอะ
เขาติดคุก เกลเขาติดคุกไปแล้วอะแสดอะ
เยี่ยมแบบนั้นเกลไปเกลเขาสิ ไปทำความดีเลย
ไม่เอา ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
งั้นไว้เจอกันนะเดี๋ยวพี่ไปแต่งแฟชั่นก่อน
บ๊ายบาย
ดูแลตัวเองด้วยดูแลตัวเองด้วย
โอเค
ลุงคะลุงลุงริคะ
โอ้โห
หนูหนูหนูขอหนูพาหนูไปแต่งตัวหน่อยได้ไหมคะ
โอ้โหได้เลยครับเจอกันครับ
เจ้าเจอกัน
คุณสิ ไม่รอรอไอเล็กด้วยเดี๋ยว
อ๋อ
ไอเล็กกำลังจะมา
อันนี้มันอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวมันกำลังมาก็เดี๋ยวพา
โอเคโอเค
สิริไป
รู้จักพี่ชีเหินโหนกไหมคะ
อะอะอะไรนะ
ชีเหินโหนก
ตีเหอะอะเอาแล้ว
ฉีหน้าเหินรู้จักไหมคะฉีหน้าเหิน ฉีหน้าเหิน
แปลกๆไม่เคยได้ยินเลยครับชื่อนี้
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.